มึง
โจไออืมอืมอืม
เซ็นเซอร์ทำไมนะความเหงาทำให้ปวดไข้สักเท่าไหร่
อืมเท่าไหร่ Welcome to family
ทานทานนันทานานดูน้ำตากรรมเทพกันไหม
ทัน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 
พอแล้วไม่ร้องเพลงเราจะนั่งดูน้ำตากรรมเทพ
ทัน ทันทันทัน
ไปดูน้ำตากรรมเทพกัน
ตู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 เออตอนเก่าผมดูแล้วพอดีเลยดูตอนใหม่เลย
ไหนตอนแปดแม่งไม่เห็นอัพเลย
นี่ไงอัพแล้วเอาตัวอย่าง
นี่มันตอนเจ็ดไม่ใช่เหรอ
พี่กดเข้าไปดูดิเข้าไปดู ไม่อันนี้ตอนไอ้นี่ดูแล้วไง ออกมา เหมือนละคร เฮ้ยปกติมันอัพไวนะ ฉายจบแม่งอัพเลย
อ๋อนี่อัพแล้ว
อ่า
กูโง่เอง พี่ขอโทษ พี่ผิดไปแล้ว
ตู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 
อี พี แปดใช่ไหมล่าสุดอะ
ใช่
Let's go
Let it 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 go
อ่ะไปดูกัน
ฉันไม่กลัว ได้เหรอ
เออไม่ได้นี่หว่า
ไป
ลาก่อน
โอนห้อง
ลาก่อนวันไป ก็ขอให้หลับฝันดี ส่วนใครไม่ค่อยขี้ bye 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 ฝันดีฝันดี อสุขีสุขีกานังกัจฉามิสาลนังคัจฉามิชานังคัจฉามิ มีความสุขมากๆ See you again next time
ลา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 เอ้าไม่เล่นแล้วเหรอ
อ้าวมึงก็เล่นคนเดียวไปดิ
ไม่เล่นครับ
โอ้ยกูขี้เกียจให้มึงมานั่งเซ็กซี่ แล้วก็เซ็กซี่ติวติวตีติวติวติวกับมึงแล้วมันก็แล้วก็เล่นเพลง ไม่ต่างกันกับใจฉันหรอก
รอวันไหนที่เพลงเยอะกว่านี้นะ จะมาอวด นี่ต้องเอาไว้ตรงกลางแล้วเราต้องมายืนสองคน นี่ผมจะยืนประสานเสียงฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่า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 
ฮ่าฮ่า
ที่สวย